สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้เราจะมาพูดกันเรื่องว่านตัวหนึ่งนะคะ ที่ถืออยู่ในมือนี้คือ ต้นเปราะป่า มาอ่านดูตามตำราของอาจารย์เลื่อน ซึ่งถือว่าเป็นอาจารย์ที่เป็นที่ยอมรับมากในวงการว่านเมืองไทยนะคะ ท่านระบุไว้ว่าเปราะป่าก็เป็นว่านลำดับที่127นะคะ ท่านระบุเอาไว้ว่าว่านเปราะป่า ลักษณะเป็นไม้ลงหัวเช่นเดียวกับเปราะบ้าน แต่ชนิดนี้ใบกลมโตวัดเส้นผ่าศูนย์กลางได้ 4-5 นิ้ว ใบสีเขียวเข้ม ริมใบโดยรอบเป็นสีน้ำตาลแก่ ไม่ทราบว่าเห็นไหม นะคะ ริมใบโดยรอบจะเป็นสีน้ำตาลแก่ เห็นไหมคะ กล้องอาจจะมองไม่ค่อยเห็นแต่ถ้าสังเกตจากต้นจริงๆของเขาอ่ะ จะเห็นสีน้ำตาลแก่ที่ขอบใบค่อนข้างชัดเหมือนกันนะคะ เป็นข้อสังเกตง่ายๆเห็นไหมคะนี่ นะคะ เป็นสีน้ำตาลแก่ ออกดอกเป็นสีขาวน่าดู เพราะฉะนั้นสีของดอกก็เป็นตัวแยกแต่จริงเปราะในประเทศไทยมีเยอะมากๆนะคะแต่ถ้าเป็นเปราะป่าที่ถือว่าเป็นว่านที่อยู่ในตำราของอาจารย์เลื่อนท่านระบุไว้ว่าดอกเป็นสีขาวหัวมีรสขมร้อนและขมจัดปรุงเข้าเครื่องแกง ไม่ได้ ถ้าลงเจือปนเข้าไปในเครื่องแกงด้วยจะทำให้แกงหม้อนั้นกินไม่ได้เพราะมีรสขมทั้งหม้อ <laughs> แสดงว่าคนละต้นกับเปราะป่าที่เขาใช้กินอันนั้นเขาจะใช้ใบอ่อนลวกกินกับน้ำพริกนะคะ ประโยชน์ตามแบบแผนโบราณหัวแก้ไข้ขับลมในลำไส้และกระทุ้งพิษไข้ต่างๆผสมกับหัวหอมดำให้ละเอียดสุมศีรษะเด็กแก้หวัดแก้กำเดาคือเรื่องหัวหอมกับหัวเปราะที่สุมหัวเด็กแก้ไข้แก้กำเดาเนี่ยเป็นเรื่องที่ ใช้กันมานานแล้วแล้วเราก็จะเห็นในทุกตำราเลย นะคะ เปราะเนี่ยจะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าตูบหมูบตูบหมูบนี่เป็นภาษาอีสาน ซึ่งก็คือตามลักษณะของเขาอะค่ะหมูบคือการหมอบนะคะมันจะหมอบติดใบเนี่ยเขาจะหมอบไปกับพื้นเลยไปกับดินเลยนะคะนี่เป็นลักษณะเฉพาะอีกอย่างหนึ่งของว่านตระกูลเปราะแต่ก็มีบางตัวเหมือนกันที่ใบเขาอาจจะชูชันขึ้นบ้างแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วใบเปราะนะคะ จะมีลักษณะที่โผล่พ้นดินดินจะอยู่อย่างนี้เลยแล้วก็แผ่คลุมดินไปที่เป็นสิ่งที่คนอีสานจะเรียกว่าตูบหมูบนะคะคือหมูบคือหมอบ แล้วก็หัวของเขาจะเป็นแบบนี้ รากเลี้ยงเนี่ยเหมือนกระชายแล้วก็จะเป็นหัว หัวเป็น กลมๆต่อกันเป็นเทือกแบบเนี้ยเหมือนกับกระชายดำเพราะนั้นจริงๆกระชายดำนี่เป็นเปราะนะคะเป็นเปราะชนิดหนึ่ง แต่ใบเขาจะตั้งขึ้น นะคะอันนี้เป็นลักษณะของ เปราะป่าแต่ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวเนี้ยจะเป็นว่านเปราะป่าหรือเปล่าหรือจะเป็นเปราะป่าที่ชนิดที่เอามาใช้กินก็ต้องรอดูดอกคือว่านพวกนี้เขาจะขึ้นในหน้าฝนถ้าใครไปเดินป่าหน้าฝนหรือเคยปลูกต้นเปราะไว้ในหน้าฝนน่ะเขาจะขึ้นมาให้เห็นพรึบไปหมดเลยคุมดินสวยมากเป็นไม้ที่น่าหลงไหลในความสวยน่ารัก เจียมเนื้อเจียมตัวของเขามากนะคะเดินป่าเนี่ยเราจะเห็นแล้วก็จะรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่เห็นต้นเปราะพวกเนี้ยเพราะมันสวยค่ะมันสวยแบบน่ารักน่ารักของเขาอะตะมุตะมิอะนะคะ แล้วทีนี้ต้นเปราะ ว่านเปราะมีอะไรบ้าง อีกต้นหนึ่งในตำราระบุว่า เป็นเปราะบ้านนะคะ เปราะบ้านระบุเอาไว้ว่า ลักษณะใบเหมือนเปราะป่าแต่หน้าใบเขียวท้องใบมีสีขาว ขาวไหมมันก็ไม่ขาวเท่าไหร่ ส่วนอย่างอื่นมีลักษณะคล้ายว่านเปราะน้อยทุกประการ ประโยชน์ใบและหัวมีรสหอมร้อนมีคุณกระทุ้งพิษให้ซ่านออกมาข้างนอกและแก้ปวดท้องตามสรรพคุณโบราณว่าดอกแก้เด็กนอนสะดุ้งผวาร้องไห้และตาเหลือกช้อนดูหลังคา ต้นขับเลือดเน่าของสตรีหัวแก้โลหิตซึ่งเจือด้วยลมเป็นพิษสุมหัวแก้หวัดคัดจมูก กินขับลมในลำไส้คือเปราะทุกชนิดใช้กินขับลมในลำไส้ได้นะคะ สรรพคุณของเปราะมีรสเผ็ดขม แก้เสมหะเจริญไฟธาตุแก้ลงท้อง ใบใช้ปรุงเป็นผักสดกินได้หัวปรุงเป็นเครื่องเทศสำหรับใส่แกงได้ ชื่อเรียกกันว่าเปราะหอมหรือเปราะหอมขาว แต่อย่างหนึ่งก็คือกลิ่นนะคะวิธีแยกเปราะหอมป่าเปราะป่ากับเปราะหอม นอกจากลักษณะของใบที่เปราะหอมใบจะเล็กเรียวกว่าแล้วก็ให้แยกกันที่กลิ่นนะคะกลิ่นของเปราะหอมจะเป็นกลิ่นที่เรียกว่าหอมแต่กลิ่นของเปราะป่าเนี่ยจะเป็นกลิ่นที่เรียกว่าฉุนนะคะ บางคนอาจจะคิดอาจจะว่าหอมแต่จริงมันฉุนนะคะมันจะไม่หอมเหมือนเปราะหอมก็เป็น พืชที่มีความคล้ายกันแต่ว่ามีชื่อที่ต่างกันมีสรรพคุณหรือประโยชน์การใช้สอยที่มีทั้งความเหมือนแล้วก็ความต่างกันอยู่บ้างนะคะก็เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องว่านสมุนไพรนะคะตัวหนึ่งก็คือเปราะป่าและเปราะหอมที่จะเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องเปราะหรือมีเปราะสวยๆมาอวดกันก็คอมเมนต์มา ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เพราะว่าพืชตระกูลเปราะมีเยอะมากแล้วเปราะที่สวยๆก็มีเยอะมาก แม้แต่ต้นว่านนางคุ้มก็เป็นเปราะอีกหนึ่งชนิดที่มีความสวยคลาสสิกเฉพาะตัว แล้วก็มีหลายแบบหลายลายมากนะคะ นี่ก็เป็นสุดยอดว่านมงคลอีกตัวหนึ่งที่จะได้พูดถึงในคลิปต่อๆไปนะคะ วรากรสมุนไพรกับเรื่องของว่านเปราะป่าและเปราะหอม หรือเปราะบ้านก็จบการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องเปราะเพียงเท่านี้ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะคะ กดให้กำลังใจกันเอาไว้เพื่อที่จะได้ค้นคว้าข้อมูลแล้วก็นำเสนอเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับลักษณะของพันไม้ต่างๆ และว่านทั้งหลายมาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ